สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ครูอ้วน มณีนุชยอมเผยสถานะอาจารย์เชนคบกันจริงหรือไม่เป็นคนดังมีคนรู้จักทั้งประเทศแต่ครั้งหนึ่งเคยถูกไล่ออกจากโรงเรียนเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นมานานแล้วต้องบอกว่ามันเป็นความทรงจำที่ประทับใจลองคิดดูว่าครั้งหนึ่งคุณถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้วคุณจะไม่จำไปตลอดชีวิตเลยเหรอใช่ค่ะสาเหตุมาจากที่ดิฉันไปประกวดร้องเพลงแล้วได้ที่หนึ่งเป็นรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมแห่งทวีปเอเชียถามว่าแล้วโดนไล่ออกเพราะสาเหตุอะไรเจ้าตัวเผยว่าจริงๆแล้วที่บอกว่าโดนไล่ออกอาจจะไม่ใช่แต่แค่ยื่นซองขาวแล้วก็บอกเหตุผลว่าทางโรงเรียนไม่มีนโยบายที่จะให้นักเรียนไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับด้านบันเทิงซึ่งตรงนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเรามีความเข้าใจในฐานะที่เรามีความเป็นครูเราเข้าใจที่โรงเรียนจะต้องดูแลนักเรียนอยู่เป็นร้อยๆคนและถ้าเกิดว่ามีนักเรียนหนึ่งคนไปทำในลักษณะที่มันเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นอีกหลายๆร้อยคนอาจจะมีการเดินตามรอยแต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วสังคมเปลี่ยนไปการศึกษาเปลี่ยนไปมุมมองทัศนคติทุกอย่างเปลี่ยนไปตอนนี้เราก็เข้าใจแล้วแต่สำหรับวันนั้นเราเข้าใจไม่ได้มันจะไม่ลืมถามว่าจริงๆแล้วทั้งคู่เคยแอบมีใจให้กันจริงๆไหมอาจารย์เชนตอบว่าตอนที่เราไปเจอกันในรายการมันควรจะเป็นใครที่ผมจะรู้สึกดีด้วยนอกนั้นก็มีพี่โน้ตถามว่ารู้สึกดีในฐานะคนรักทั้งคู่เคยมีสิ่งนี้ให้กันหรือเปล่าอาจารย์เชนตอบว่าคนเราเจอคนเป็นพันแต่เราไม่รู้จักกันบางคนที่เรารู้จักกันเราก็ไม่ได้ผูกพันกันคนเราผูกพันกันแต่ก็ไม่ได้รักกันมีบางคนเท่านั้นที่เราเจอกันและเรารักกันผมเชื่อว่าคนเราไม่มีทางเจอกันด้วยความบังเอิญถามว่าทั้งคู่เป็นสเปคของกันและกันไหมครูอ้วนตอบว่ามันเป็นความฝันของคนทุกคนที่อยากจะได้ผู้ชายเป็นผู้นำพูดเพราะเอาใจมีความรับผิดชอบเป็นคนตลกแต่อาจารย์เชนไม่ใช่เลยถามว่าครูอ้วนเป็นผู้หญิงในสเปคของเราไหมอาจารย์เชนตอบว่าครูอ้วนเขาเป็นคนมีมาตรฐานชัดเจนเป็นคนเป๊ะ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 ถ้าเขาเป๊ะขนาดนี้ผมก็คงไม่ได้ขึ้นไปหาเขาหรอกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ